ค้างไว้ก่อนนะคะค้างไว้ก่อนนะ
1 2 3คุณชายเพชรไหว้แล้วสวยเลยนะเรา
ขอค้างอีกรอบค่ะ
ขออนุญาต อีกรอบหนึ่งเพื่อถ่ายรูปลูก ใหม่
เอาใหม่
นั่งพับเพียบให้เรียบร้อย
รอเรือนะ พี่ ไอซ์พี่ไอซ์คะ ไอซ์ ดูกลุ่มนั้นให้คุณนกด้วย กลุ่มนั้นก้มไม่เป็นเลย
ตั้งใจนั่งหลังตรงค่ะจะได้สวยค่ะภาพวาดมาสวย นั่งหลังตรงนะคะ
อ่ะ พี่คะ
นักเรียนกราบ
เพชรก้มลงไปครับ พับเพียบหนูเหรอลูกแล้วก้มลงไป ก้มให้เหมือนเพื่อน คนไหนศาสนาอื่นไหว้เฉยๆลูกไม่ต้องกราบลงไป สงกรานต์ศาสนาอะไรครับ เพชร
พนมมือได้ค่ะ ไหว้ธรรมดาได้ลูก
เขาถ่ายรูป
ไหว้ธรรมดาได้ค่ะ
ขอบคุณค่ะเงยหน้า